Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องมีน่าค่ะ
สวัสดีค่ะลาวินา มีไม่ได้จะมาทำอะไร
อืมแล้วหนูมาทำอะไรคะ วันนี้หนูมาทำอะไรคะ
อันนี้หนูมา
ทานข้าวกับตาค่ะ
หนูคุย หนูคุยกับทุกคนสิลูก หนูคุยกับเพื่อนๆค่ะ
น้องมีน่ามาทานข้าวกับตาที่ไร่
ขอข้ามข้าวจากตาที่ได้ค่ะ บ้าบ้านหนู หนูทานข้าวกับตาค่ะ
โอเค bye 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 หน่อยลูก bye bye สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ
พี่อา หายหาจากคนนะคะ
อ่า เดี๋ยวเจอกัน บอกสิ บอกบอกทุกคนนะคะ
มาเจอกันฮะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
มาเจอกัน
อย่าลืมกด
ทักทายให้ได้นะคะ
โอเค สวัสดีค่ะ
หายค่ะ
Sorry ass D J.